วันนี้ลองก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่ มาสองห่อไปเลย ข้าวมันไก่มันอร่อยมากนะครับ ตระกูลโอ จังเคยเห็นพี่มาแต่ไสครับ
กูเกี่ยว
กูแก้ว
กูเกี่ยวอุดร
โอ้สูตรมาทางไหนพี่
ตระกูลรอเฮาเลยไหมครับตระกูลรอของ
อำเภออะไร
เงินบึงกาฬเนาะครับจังหวัดบึงกาฬเนี่ย
บึงกาฬได้ป่ะครับ
ของอาจารย์เพิ่นสิขายอยู่หน้าหวาน
ออาจออร่อย นี่ครับผม เพิ่งรู้ ลองก๋วยเตี๋ยวครับสดสดขนาดไหน ครับของแท้หนึ่ง ปอกๆนี่ครับนั่นเจ้าถิ่นนี่นั่น โอ้แม่นน้ำบ่ครับ ครับเครื่องเป็น โอ้โห ใส่เครื่องครับ ดูนะครับ ไก่ทอดทอดฝีมือมาก เป็นน้ำซุปที่ผมอื้อๆครับซ่องเดียวป่ะครับ
อันนี้เป็นซ่องก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้นี่ปลาซุปไก่ครับ
ซ่องข้าวมันไก่ มันเดือดผมเลยตักมันหมอง
แซ่บมากเลยครับผมบริสุทธิ์นอง สดกินรสดีกันเลยนี่ <laughs> อย่าครับผมมันลื่นไปเรื่อยเลยครับผมสุดยอดจริง